ข้าวขยำกับซอสน้ำปลาสูตรลับราคาดีหลักร้อย ให้ทุกคนวันนี้เรามาบุกกันที่ Hoku สาขา CentralWorld นะคะ ร้านนี้เขาเด็ดเรื่องข้าวขยำที่ต้องทานคู่กับซอสน้ำปลา แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจจะยังงงๆว่าข้าวขยำคืออะไร วันนี้เราจะมาเฉลยให้ดูกันค่ะ ร้านนี้อยู่สาขา CentralWorld ชั้น เจ็ด นะคะ ใกล้ๆกับโซนท็อปเลยค่ะ หาง่ายมากๆ และที่สำคัญเนี่ยเขามีที่ให้นั่งด้วยนะ ส่วนข้าวขยำเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยนำข้าวผักแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆที่ชอบเนี่ยนำมาใส่ขยำรวมกันค่ะ ทำให้ข้าวนุ่มขึ้น หอมขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีความอร่อยกลมกล่อมและก็ความพิเศษค่ะ อยู่ที่การใช้น้ำส้มมะปี๊ดเป็นตัวชูรสเปรี้ยวนั่นเอง เมนูแรกกับข้าวขยำไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดกรอบนอกนุ่มใน มีความเค็มกลมกล่อม วิธีการทานนะคะก็คือเรานะคะจะใช้ช้อนเนี่ยขยำคลุกเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตักเข้าปากแค่นี้ง่ายมากๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ มีข้าวยำปลากระพงทอดที่เป็นปลากระพงชิ้นโต ทอดมาอย่างพอดิบพอดี ไม่แห้งจนเกินไป ทานโดยการบีบส้มมะปี๊ดลงไปค่ะ เป็นน้ำส้มมะปี๊ดนะคะ ไม่ใช่มะนาวแต่อย่างใด ส้มมะปี๊ดเนี่ยจะให้ความกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และที่เด็ดก็คือสามชั้นน้ำปลาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้กินแล้วแบบดีสุดๆไปเลย หมูสามชั้นทอดมาอย่างดี ไม่มีความมันเลี่ยนแต่อย่างใด และที่สำคัญเลยเนี่ย รสชาติที่กินคู่กับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือเด็ดเลิศมากๆ บอกเลยว่าตัวเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปรับประทานได้เลยที่สาขา CentralWorld ชั้น เจ็ด หรือถ้าใครอยู่แถวศาลาแดงเนี่ย เขาก็มีสาขาศาลาแดงด้วยเช่นกันค่ะ